ทริปนี้นะคะนุ่นจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ Chimelong Ocean Kingdom สวนสนุกและอควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกกัน ที่นี่เขาแบ่งเป็น 8 โซนด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูเลย แรกที่เราจะไปเป็นเมืองวอลรัสนะคะ ทุกคนแต่แวะพานายเอินสานฝันด้วยม้าหมุน เครื่องเล่นวอลรัสคือสูงมาก ส่วนด้านในนะคะ จะมีตู้ปลาแบบให้ดูน้องวอลรัสแบบใกล้ชิดเลย ตัวใหญ่มากๆ แล้วต่อด้วยการไปดูโชว์น้องวอลรัสน่ารักมากๆ sit up โชว์ไปเลย โซนถัดมาเป็นโซน Hero Island นะทุกคน อันนี้ก็คือสนุกมากๆเลย โซนถัดมาจะเป็นโซน Polar Horizon โซนนี้เครื่องเล่นเปียกถึง 2 รอบเลยทีเดียว เล่นเสร็จแวะดูหมีขาวหมีน้ำตาลและอีกมากมาย โซนถัดมานะคะ เป็นโซนที่นุ่นชอบมากๆนะคะ ก็คือโซนอควาเรียมที่นี่นะคะ เป็นอควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีตู้ปลาขนาดใหญ่ยักษ์บรรจุ ฉลามวาฬตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อถึง 4 ตัวเลย คือแบบอลังการมาก ส่วนเครื่องเล่นถัดมานะคะ ก็คือนั่งแคปซูลลงไปดูใต้ท้องทะเลก็คือสวยมากๆเลย โซนถัดมาเป็นโซน Amazing Amazon สำหรับใครที่ชอบความหวาดเสียวแนะนำเครื่องเล่น Parrot ที่ตีลังกาไปหลายตลบ หรือจะมาต่อที่ Rainforest Tower ที่มีให้เลือกถึง 2 ฝั่ง โซนถัดมาเป็นโซน Dolphin นะคะทุกคน พวกเราไปดูโชว์ปลาโลมาคือน้องฉลาดมาก จากนั้นแวะไปชม 5D คือสุดอลัง ประมาณ1ทุ่ม15นะคะ ก็จะมีขบวนพาเหรดน่ารักมากๆเลย โซนสุดท้ายของวันนี้นะคะ คือโซนเหิงฉิน ใครนะคะที่มาฉางหลงอย่าลืมแวะดูนะคะ โชว์อลังการตอน2ทุ่มนะทุกคน พี่จินคือเขาเล่นใหญ่มากๆ จุดพลุแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆ ห้ามพลาดเลยทีเดียว ใครมาฉางหลงรอดูนะทุกคนโชว์นี้